สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน Dragonball ภาคเด็กอีกตัวหนึ่งนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ จะเป็นของ BWFC ตอนโกคูถือนมนะครับ ด้วยความน่ารักของมันนะครับ ผมก็เลยไปค้นดูว่าเอ๊ะมีภาคเด็กยังไม่แกะอีกหรือเปล่านะครับ ก็เลยไปค้นดูมาเจอตัวนี้ครับก็เลยเอามาแกะเดี๋ยวผมจะวางคู่กันให้ดูนะครับ ว่าภาคเด็กที่มันน่ารักขนาดไหนนะครับ โอเคมาเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ อันนี้จะเป็นงานเดียวกันกับโบลี่เลยนะครับ เนี่ยตัวเดียวกัน อันนี้ออกแต่ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ออกก่อนนานแล้วครับ ออกนานแล้วน่าจะหลายปีแล้ว ไม่ได้แกะสักทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ จะเป็นชื่องานเนาะก็เป็นโกคูตอนขี่เมฆสีทองนะครับ อันนี้มีถือกระบองด้วย อันนี้ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นรูปของเขาเลยนะครับ เป็นรูป figure แล้วก็มีเมฆสีทองอยู่นะครับด้านหลังนะครับนี่อันนี้ด้านหลังก็จะมี2เวอร์ชันเหมือนเดิมนะครับ มีเวอร์ชัน A กับเวอร์ชัน B เวอร์ชัน A นี่จะเป็นชุดสีแดงนะครับ เวอร์ชัน B จะเป็นชุดสีน้ำเงินเนาะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างกล่องนี่มีทำแบบเหมือนมีลมนะครับ ลมเหมือนเราขี่เมฆแล้วก็ลมพัดเข้ามาโอ้โหกล่องก็สวย อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับนี่ด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์แมวทองเหมือนเดิม มาเรามาแกะกล่องกันเลยนี่ซื้อมานานแล้วแต่ไม่ได้แกะสักที <laughs> ไม่รู้ซื้อมาทำไมจริงๆนะเนี่ยนะครับแล้วก็นี้เราก็แกะกันเลยดูดิจนแกะยาก <laughs> มันโอ้โหนี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ มีตัวเลขเนาะแล้วก็มีกล่องน้ำตาลอยู่ข้างในนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยกล่องเล็กๆดีโอ้โหแต่เมฆไม่เล็กนะเนี่ยดูดิเมฆยังใหญ่นะออกมาก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนเมฆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหางเมฆเนาะโอ้มี4ส่วนมีกระบองนะครับ แล้วก็มีโกคูตอนเด็ก โอ้ โหงานเก่าๆนี่เขาทำสวยนะครับดูดิขนาดอยู่ในซองยังรู้ว่าสวยเลย นี่ก็เวอร์ละ มาครับเรามาดูทีละส่วนกันนะครับหลังจากแกะแล้วอันนี้จะเป็นส่วนของเมฆนะครับ เมฆก็ทำเป็นสีเหลืองทอง แต่ผมบอกว่าออกเหลืองมากกว่าไม่ทองเท่าไหร่ นะครับสีเหลือง เมฆนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเนาะด้านหลังเมฆก็จะมี ตอนขี่เมฆไปครับ <laughs> หางเมฆเหรอเขาเรียกหางเมฆ นะครับก็เป็นเมฆธรรมดาสีเหลืองธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นรอยเนาะ รอยประกอบหรือรอยแตกเนาะเนี่ย เสียดายจัง นะครับ ธรรมดาซื้อมานานแล้วไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหางเมฆนะครับชิวนะครับ อันนี้ทำสวยเลยนะครับลงสีละเอียด เนียน เนี่ยหางก็สวย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นกระบองนะครับ คิดถึงกุลกระบองไหม ตัวนั้นแพงมากนะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังแพงอยู่ นะครับกระบองเป็นกระบองธรรมดาเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวโกคูนะครับนี่ดูหน้าตาเขาน่ารักมาก <laughs> ผมก็ ปลิวนะครับปลิวไปข้างหลังเหมือนผ่านเมฆเนาะแล้วก็มือ นี่เอามือกั้นไว้นะครับ หน้าตาทำละเอียดสวยงาม โหหน้าเขาไม่มีที่ติเลย นี่ครับหน้าโกคู อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ก็เป็นชุดสีน้ำเงินนะครับก็เป็นรองเท้านะครับอันนี้ ลงสีก็ธรรมดา ไม่มีไฮไลท์ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคาดเอวเขาออกเป็นสี เทาเนาะ ครับก็จะเป็นสีเนื้อก็ทำสวยนะครับ แล้วก็อันนี้ ข้อมือเป็นสีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมือสีแดงเหมือนกัน มาดูด้านหลังครับด้านหลังกันด้านหลังก็จะเป็นกระบองนะครับนี่เป็นกระบองทำเป็นเชือกนะครับโอ้ทำเป็นเชือกนี่ทำสวย เชือกนี่สวยเลย อันนี้ก็จะเป็นหางแล้วนี่อันนี้เหมือนกางเกงขาดนะครับ โอ้ดูเขาทำดีเนาะเหมือนกางเกงขาดเลย มีลงไฮไลท์เล็กน้อยนะครับ มีลงไฮไลท์ด้วยสวยไปอีกแบบ มีไฮไลท์เนาะถ้าไม่มีไฮไลท์จะเป็นทื่อๆนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็เป็นตัวเป็นหัวนะหัวก็ดำสนิทเลยนะครับผมดำ สวยงามมา ทีนี้เรามาประกอบกันเลยนะครับแต่หน้าตาดูหน้าตาน่ารักมาก มาประกอบกันเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไร ก็เมฆประกอบเข้าไปนะครับ จะประกอบยากนิดหน่อย เนาะ นี่ประกอบ นี่โอเคนี่เขามีเดือยล็อกให้ด้วยนะครับตรงนี้ ประกอบเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นเมฆ ส่วนของเมฆส่วนตัวของโกคูนี่ถ้า เอากระบองไว้ข้างหลังได้นี่จะสวยมากเลย แต่อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็เอากระบองไว้ในมือแล้วกัน ก็ได้อยู่นะ นี่ครับกระบองไว้ตรงนี้ก็โอเค ทีนี้แล้วก็มาถึงโกคูขี่เมฆ นี่นะครับนี่ก็ประกอบเข้าไปเลย โอ้โห ยังสวยเลย น่ารัก สวยน่ารักสุดๆนี่ดูหน้าตาเขา นี่ครับยังสวยเลย นิดนึงเห็นไหม ที่พอได้อยู่เนาะ นี่ ครับ นี่ครับ ยังน่ารักเลยยังสวย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปถ่ายชัดๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับดูรายละเอียดชัดๆอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอา ตัว ถือนมมาถ่ายรูปคู่กันด้วยนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำคัญที่ Subscribe นี่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ หาตัว โมเดลมารีวิวให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ